ประชุมนัดแรกของชุดทำงานที่ท่านนายกบอกว่าตั้งขึ้นมาดูสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะก็คือชุดที่มีรัฐมนตรีช่วยกลาโหมบิ๊กเล็กนั่งเป็นประธานข้อมูลน่าสนใจมากอย่างหนึ่งจากบิ๊กเล็กก็คือ สรุปกัมพูชาเขาขอเลื่อนการประชุม RBC ออกไปค่ะท่านผู้ชมจำได้นะคะวันที่ท่านนายกแถลงเมื่อวานนี้ท่านนายกบอกว่าโทรคุยกับนายกกัมพูชาคุณมาเน็ตละ ว่าเดี๋ยวจะมีการประชุม RBC ก็คือระดับผู้บัญชาการทหารของพื้นที่2ฝ่าย ทางนายกคุณมาเน็ตก็ตอบรับแล้วจะประชุมกันปลายเดือนนี้ ทางกัมพูชาขอเลื่อนโดยไม่แจ้งเหตุผล เอาไปดูบรรยากาศการประชุมก่อนนะคะนี่คือภาพวงประชุมค่ะชุดทำงานนี้ชื่อว่าศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะรัฐมนตรีช่วยกลาโหมพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เป็นประธานนะคะแล้วก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ากันหมดนะคะทัพบกทัพเรืออากาศมีปลัดกระทรวงการต่างประเทศมีสมช.พอประชุมกันเสร็จค่ะพลเอกณัฐพลบิ๊กเล็กก็ลงมาแถลงรายละเอียดนะคะจะเห็นได้อย่างหนึ่งว่าให้ความสำคัญเรื่อง การ ให้ข้อมูลข่าวสารมีการตั้งผู้ให้ข้อมูลข่าวสาร2คนนะคะคนแรกนี่เป็นทหารก็คือพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพไทยและรองโฆษกกองทัพไทยค่ะจะเป็นโฆษกชี้แจงเรื่องความมั่นคงเป็นหลัก อีกคนนึงไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะคุณนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศค่ะจะแถลงด้านงานต่างประเทศบิ๊กเล็กบอกสองท่านนี้จะชี้แจงทุกประเด็นไม่ว่าจะประเด็นในโซเชียลก็ตามอย่างเช่นกรณีทางคุณพ่อคุณลูกฝั่งกัมพูชาโพสต์กันเยอะๆรัวๆรายวันก็พร้อมที่จะชี้แจงนะคะ พลเอกณัฐพลยังบอกด้วยนะคะว่าคณะทำงานชุดนี้ประชุมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ฟิตมาก 9:30 นทุกวันยกเว้นวันเดียวก็คือวันอังคารที่ตัวบิ๊กเล็กเนี่ยต้องไปประชุมคณะรัฐมนตรีช่วงเช้าก็จะเลื่อนเฉพาะวันอังคารเนี่ยไปเป็น บ่ายโมงครึ่ง และเมื่อประชุมเสร็จก็จะมีการแถลงข่าวถ่ายทอดสดผ่านช่อง MBT นะคะกำลังประสานงานว่าจะถ่ายทอดสดช่วงเที่ยงตรงหรือว่าบ่าย 2ส่วนวันหยุดแม้ไม่ได้ประชุมแต่ให้ทุกหน่วยงาน standby ถ้ามีประเด็นด่วนก็จะเรียกประชุมออนไลน์เพราะต้องแก้ปัญหาให้ประชาชนได้อย่างทันท่วงที และอย่างที่ตุลบอกนะคะว่าข้อมูลที่น่าสนใจมากก็คืออยู่ดีๆบิ๊กเล็กท่านก็เล่าเลยว่าการประชุม RBC อะค่ะที่มันจะเป็นวงต่อเนื่องจาก JBC นี่ปักปันเขตแดนเนาะชุดที่มีท่านทูตประสาทเป็นประธานต่อมาก็จะประชุม RBC ปรากฏว่าล่าสุดกัมพูชาแจ้งเลื่อนค่ะไม่บอกเหตุผล บิ๊กเล็กบอกว่าจริงๆ RBC เนี่ยมันคุยกันเรื่องเดียวเท่านั้นเลยนะคะคือเรื่องปรับกำลังเพราะคนคุยเนี่ยอย่างฝั่งไทยก็ท่านแม่ทัพภาค2ของเรานะคะท่านพลโทบุญสินพาดกลางฝั่งกัมพูชาก็จะเป็นผู้บัญชาการทหารฝั่งโน้นก็คือผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่4แต่เดิมก็เข้าใจว่าจะคุยกันปลายเดือนนี้ แต่ว่าเลื่อน
27 28ที่เคยวางไว้ว่าเราจะประชุม RBC นี่คือเลื่อนแล้วใช่ไหมคะ
เลื่อนแล้วได้ รับแจ้ง
ผลเลื่อนเพราะอะไรคะ
ไม่ทราบฮะแจ้งว่าขอเลื่อนไปก่อน
ยังไม่พร้อมที่จะเข้าร่วมเลยสักอย่างเลย
ก็น่าเป็นหน้าที่ของทีมไทยแลนด์ที่ต้องพยายามขับเคลื่อนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจกันไม่ถึงขนาดเข้าไปดูครับเพียงแต่ว่าต้อง ดูกรอบนะครับตีกรอบแล้วก็พิจารณาว่า จะดำเนินการอย่างไรเมื่อไรนะครับสามารถดำเนินการได้หรือไม่เพราะมันเกี่ยวข้องกับว่าการประชุม RBC เนี่ยขึ้นอยู่กับว่ามันต้องเห็นพ้องทั้งสองฝ่ายด้วยส่วนใหญ่แล้วมาตรการต่างๆที่คิดอยู่เนี่ยครับก็ได้เตรียมการไว้นะครับได้เตรียมไว้แล้วนะครับหลังจากที่สภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยได้เห็นชอบไปเมื่อวันศุกร์ที่6มิถุนายนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่าเมื่อได้ข้อสรุปแล้วแค่เดินไปนะครับหรือว่าโทรเรียนท่านนายกเพื่อกรุณาพิจารณาเห็นชอบเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการได้เท่านั้นเองนะครับ
ส่วนวันนี้ที่จะเห็นว่าทางไทยเนี่ยใช้มาตรการเข้มงวดมากขึ้นอย่างหนึ่งที่ชัดเจนก็คือการห้ามไม่ให้คนไทยที่ทำงานพวกสถานบันเทิงหรือว่าบ่อนการพนันในปอยเปตข้ามไปทำงานฝั่งนู้นได้เรื่องนี้พลเอกณัฐพลบอกว่าก็มาจากกัมพูชาเขาใช้มาตรการไม่เปิดให้รถขนส่งสินค้าผักผลไม้ของเราข้ามไป กองกำลังบูรพาที่รับผิดชอบในพื้นที่ก็เลยต้องออกมาตรการเข้มข้นมากขึ้นตามสถานการณ์ก็เรียกง่ายๆว่าตอบโต้จากมาตรการไม่ให้รถขนผักผลไม้เข้าไปนั่นเองนะคะ แล้วก็ ยืนยันว่ารัฐบาลไทยเนี่ยไม่ได้ใช้มาตรการตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันเราจะหลีกเลี่ยงไม่ให้มาตรการต่างๆส่งผลกระทบประชาชนในพื้นที่ชายแดนที่จริงถ้ามาตรการของกัมพูชาไม่มีผลกระทบกับไทยก็จะไม่มีการตอบโต้โดยไม่จำเป็นเราจะเน้นพิจารณาเฉพาะสิ่งที่กระทบประชาชนเป็นสำคัญ และจนถึงขณะนี้ก็ย้ำนะคะว่ารัฐบาลยังไม่มีนโยบายตัดน้ำตัดไฟหรือมาตรการรุนแรงต่อกัมพูชา อีกท่านหนึ่งค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมคุณภูมิธรรมเวชยชัยค่ะก็ยังย้ำนะคะว่าตอนนี้ด่านชายแดนก็ยังเปิดปิดสามารถเปิดปิดได้ตามปกติทั้งสองฝ่ายปรับกำลังอยู่ในจุดที่เหมาะสมมองว่าสถานการณ์ชายแดนยังไม่ถึงขั้นวิกฤต
พูดว่าปิดด่านจริงๆเรายังไม่เคยปิดด่านเราปรับเวลาแล้วก็อยู่ในมาตรการ 1-2 ที่กำลังเตรียมเพราะฉะนั้นสิ่งที่พูดมาบางที เราไม่เห็นท่าน ประธานวุฒิสภาของกัมพูชาออกมาแถลงนะครับส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องโซเชียลมีเดียในสถานการณ์ข้าง ชายแดนจริงๆเนี่ยมันยังไม่ได้ถึงขั้นวิกฤตขนาดนั้นเพียงแต่เรา ระมัดระวังไม่อยากให้มันเกิดอะไรที่บานปลายในโซเชียลเนี่ยบางทีก็ ปั่นกันไปเยอะแยะหมดนะครับผมคิดว่า ต้องคำนึงถึงความเป็นจริงและต้องคำนึงถึงความเสียหายทั้งหมดให้พิจารณาให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจอะไรไอ้เรื่องด่ารัฐบาลผมไม่มีปัญหาหรอกเพราะว่าเราก็ยืนอยู่จุดยืนเราเพราะว่าเราไม่ได้บริหารโดยการไปตามกระแสตามอารมณ์เราบริหารตามหลักการและความเสียหายของประเทศ
แล้วก็ท่านผู้ชมอย่างที่พูดไปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องมาตรการวันนี้ค่ะ ก็คือที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว กองทัพบก ห้ามไม่ให้พนักงานบ่อนสถานบันเทิงคนไทยเดินทางออกนอกประเทศค่ะ มีหนังสือออกมาชัดเจนนะคะ กองทัพบกระบุว่ากองกำลังบูรพาปรับมาตรการจำกัดการผ่านแดนของจุดผ่านแดนถาวรและจุดผ่อนปรนเพื่อการค้าทุกจุดในสระแก้ว ไม่อนุญาตให้คนไทยที่เป็นพนักงานทุกประเภทของบ่อนการพนันคาสิโน สถานบันเทิงทุกชนิดในปอยเปตกัมพูชาออกจากไทย เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของประชาชนไทยและกัมพูชา มีผลตั้งแต่ 8 โมงเช้าที่ผ่านมานะคะ
บรรยากาศที่สะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาครับหน้าด่านผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วคุณผู้ชมดูจากภาพเป็นอย่างนี้ฮะ คือพอเปิดด่านเนี่ยก็จะมีชาวกัมพูชาที่ทำงานและก็ค้าขายในไทยเดินทางข้ามแดนเข้ามาปกติแต่คนไทยที่จะเดินข้ามไปเที่ยวฝั่งปอยเปตทำไม่ได้ค้างกันอยู่อย่างนี้ ผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับชาวกัมพูชาก็บอกมันวุ่นวายอย่าทะเลาะกันเลยไม่อยากกลับไปทำงานที่กัมพูชา
โอนทำไมอะเขาไม่ให้เหรอเขาไม่ให้ข้ามเหรอหรือยังไง หรือว่าเขาให้ได้ทีละถุงเหรอ
ในภาพที่เห็นนี่คือความวุ่นวายของการมีคำสั่งห้ามเอาผลไม้เข้ากัมพูชาคุณผู้ชมเนี่ยคือแม่ค้าอย่างที่ด่านปอยเปตเป็นชาวกัมพูชาต้องหาถุงพลาสติกมาใส่ผัก
โอนทำไมอะเขาไม่ให้เหรอ
แล้วก็หิ้วข้ามไปแทน
เขาไม่ให้ข้ามเหรอหรือยังไง
คือใส่ในรถขนไปไม่ได้ตูน
หรือว่าเขาให้ได้ทีละถุงเหรอ
นี่ ก็เลยต้องใส่ถุง หิ้วข้ามไปแทน เดินข้ามไปข้ามมาหลายรอบบางทีต้องฝากเพื่อนหิ้วด้วย เนี่ยฮะ อีกจุดหนึ่งจุดผ่านแดนถาวรตลาดบ้านแหลมครับตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีฝั่งไทยเปิดประตู 8 โมงกัมพูชาปกติต้องเปิด 9 โมงไม่เปิด ทีนี้ก็มีแรงงานชาวกัมพูชาโดยเฉพาะภาคการเกษตรก็ทะลักครับรอต่อแถวเข้าคิวกันแน่นเต็มสะพานนี่อย่างที่เห็น แรงงานชาวกัมพูชาชื่อคุณเทนคุณเทนบอกจะเข้ามาเก็บเงาะฝั่งไทยตอนนี้วุ่นวายมากตกงานแล้วหรือเปล่ายุติกันเถอะคืนดีกันได้ไหม
มานานหรือยังครับ
มา เดือนหนึ่งอ่ะ
อืมรายได้เป็นยังไงมั่ง
ก็ไม่มีปัญหา ก็ทำได้เมืองไทยก็มีงานทำตลอดอยู่เขมรก็งานทำได้แต่ทำนิดเดียวหน่อยเดียวค่ะ
แล้วเราอยากกลับไหมจริงๆใจเลย
จ้ายังไม่กลับจ้า
ยังอยากทำงานเมืองไทยต่อ
หยุด จ้าวันนี้วันต่อปัด
อืม
แล้วก็กลับ
เมืองไทยมีงานให้ทำมีที่อยู่เราก็อยู่ได้
จ้าจ้าอยู่ได้จ้าทำอยู่ได้
ทีนี้จากผลพวงของการที่ไม่ให้เอาพวกผลไม้และก็ผักเข้ากัมพูชาคุณผู้ชม มาถึงตลาดไทยเลยนะฮะตลาดไทยที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีบอกว่าประเมินว่าตอนนี้มันจะเน่าเสียเนี่ยวันละไม่ต่ำกว่า50 ล้าน แม่ค้าท่านหนึ่งชื่อป้าดาบอกโปรดเข้าใจเราด้วยเราก็เป็นคนหนึ่งที่เข้าใจและรักประเทศไทยแต่เราก็ต้องทำมาหากินเช่นกัน แม่ค้าอีกท่านหนึ่งเสริมบอกว่าไม่ใช่แค่แม่ค้านะที่ลำบากลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้าก็ลำบากเช่นกัน สงสัยว่ามันจะเน่าเสียเนี่ยส่งออกไปไม่ได้ทั้งในและต่างประเทศ50 ล้านบาทต่อวัน
ก็หลังจากที่ด่านปิดไปแล้วเนี่ยลูกค้าทางนู้นก็ซื้อของทางเราไม่ได้ มันก็มีความเดือดร้อนว่าของที่สั่งเข้ามาแล้วเนี่ยมันประดังเข้ามาที่เรา แต่ว่าของมันออกไปไม่ได้ ก็คาดหวังว่าจะช่วยเหมือนประนีประนอมค่ะ ให้เรามีช่องทางในการขายของ มีช่องทางในการค้าขายอะค่ะ เราก็เข้าใจเพราะเราเป็นคนไทยแล้วก็รักประเทศไทย แต่ก็เหมือนประมาณว่าก็อยากให้เห็นใจแม่ค้าค่ะ เพราะว่าแม่ค้าก็ต้องทำมาหากินเนาะ ก็คือว่าอยากให้ช่วยทำอะไรก็ได้ที่ทำให้สามารถขายของได้
อาจจะผ่อนปรนเป็นบางเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะใช่
ขอความเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าตลาดไทยเดือดร้อน ขณะเดียวกันอีกกลุ่มหนึ่งกลายเป็นสวบอกเขาจะแบนก็แบนไปไทยมาช่วยไทยดีกว่าเปิดสภาให้มาขายผลไม้กันแบบนี้
นักข่าวขนานนามลงวุฒิสภา
วันนี้เนี่ยเฉพาะวันนี้นะฮะมังคุด1,000 กิโลมะม่วงน้ำดอกไม้300 กิโลทุเรียนอีก100 กิโลกรัมเอามาขายในรัฐสภา คุณมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภาบอกว่าก็สอบถามราชการจังหวัดชายแดนแล้วเขาไม่ได้รับผลกระทบมากเราก็เปิดพื้นที่ช่วยกันเดี๋ยวถ้าดีจะขยายวันขยายเวลาเอามาขายที่สภานี่แหละ
อ๋อยินดีครับที่นี่ยินดีต้อนรับครับถ้าที่ไหนถูกปิดที่ไหนขายไม่ได้เอามานี่ครับของเราแป๊บเดียวขายได้หมดครับ เรื่องที่มาวันนี้ไม่พอนะครับ
แต่ที่เขาแบบเหมือนแบบไม่ให้แบบเหมือนส่งไปขายบ้านเขาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับประเทศไทยไหมคะ
ผมถามผู้ว่าราชการจังหวัดตามชายแดนแล้วไม่มากค่ะ นิดหน่อย เพราะว่า มันเกี่ยวกับกำลังซื้อด้วย ครับแล้วบ้านเขาเองก็มีผลผลิตด้วย
คือเราไม่ได้ส่ง ผลผักผลไม้ไปที่บ้านของเขาเป็นหลักอยู่แล้ว
คือใช่ครับมันไม่ถึงขนาดที่จะเป็นตลาดใหญ่ฮะจะเป็นตลาดท้องถิ่นครับ เป็นตลาดท้องถิ่นซึ่ง ของเราเอามาที่นี่ก็ไม่พอแล้ว
เปิดรับนะคะถ้าเกิดใครเดือดร้อนอยากจะมาทางนี้ก็ได้
ได้ครับยินดีครับ ยินดีครับแล้วก็เราจะสร้างพื้นที่ ของ สภาวุฒิสภาแห่งนี้ครับเป็นพื้นที่ ของประชาชนด้วย